Happy Thai New Year หรือสุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคำแรก H A P P Y ออกเสียงว่าอะไรได้บ้าง แน่ มันออกเสียงได้สองแบบนะจ๊ะ คือ happy happy หรือ happy happy ซึ่งแปลว่ามีความสุขเหมือนกัน คำต่อมา N E W ออกเสียงได้สองแบบเหมือนกัน new หรือ new ก็ได้ แปลว่าใหม่ อีกหนึ่งคำ Y E A R ปกติเราก็ออกเสียงกัน year ใช่ไหม ถ้าอยากจะออกชัดๆ กรุณารวบจากคำว่า ye บวก er ให้กลายเป็น year ให้ได้นะจ๊ะ ไม่เอาแบบ year อย่างเงี้ยนะ นอกจากวันนี้จะเป็น Thai New Year แล้ว ยังมีอีกหลายคำที่เราเรียกกันในวันนี้ใช่ไหม อย่างเช่น Happy Songkran Day สุขสันต์วันสงกรานต์ หรือ Happy National Elderly Day ซึ่งแปลว่าสุขสันต์วันผู้สูงอายุนี่เอง คำว่า elderly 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 แปลว่าผู้สูงอายุนะจ๊ะ ชอบไลค์แชร์กันเหมือนเดิมนะ